รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Chefปรุงยาทานอาหารให้เป็นยาค่ะและตอนนี้เรายังคงอยู่กันที่สวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะที่นี่นะคะอยู่ที่จังหวัดระยองมีเนื้อที่ 60 ไร่ดำเนินการค่ะโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนสมุนไพรนะคะมีกว่า 509 ชนิดค่ะและจัดกลุ่มจัดจำแนกนะคะสมุนไพรในการรักษาถึง 20 กลุ่มอาการด้วยกันและเราก็ยังคงอยู่กับน้องณสวัสดีน้องณค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องณค่ะวันนี้พาพี่บุ้งและคุณผู้ชมมาพบกับพืชสมุนไพรอะไรเอ่ย
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาพบกับต้นสลอดค่ะ ซึ่งต้นนี้นะคะจะจัดอยู่ในกลุ่มของยาถ่ายแล้วก็ยาระบาย
ค่ะ อ๋อคือเราจะเคยได้ยินกันอยู่แล้วแหละถ้านึกถึงสลอดปุ๊บเราจะต้องนึกถึงยาถ่าย
อืม
ค่ะแต่ว่าเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
ค่ะ
ใบสีต่างๆเนี่ยสวยมากๆนะคะแล้วก็สลอดอยากให้น้องนาช่วยอธิบายนิดนึงค่ะเรื่องของสรรพคุณของเขาที่เป็นแบบวิชาการแบบน้องนะแนะนำละกัน
อะฮะ ค่ะแต่เห็นใบสวยๆอย่างนี้แต่ว่าเขาเป็นพืชที่ทางการแพทย์ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้แล้วนะคะเพราะว่า
ค่ะ
เมล็ดกับผลของเขาเนี่ยจะค่อนข้างเป็นอาจจะเป็นยาถ่ายที่ค่อนข้างแรงเลย
อาค่ะ
ใช่ บางทีคนที่มีอาการธาตุอ่อนเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสำหรับตรงนี้จะต้องอยู่ในการแนะนำของแพทย์อย่างดีเลยต้นนี้ แล้วก็มีสรรพคุณที่เพิ่มเติมก็คือตัวเนี้ยผลและดอกยังสามารถบรรเทาของโรคอัมพฤกษ์ได้ด้วย
อืม สลอดอาจจะต้องไปผ่านกระบวนการแพทย์ต่างๆถึงจะนำมาทำเป็นยาถ่ายได้เห็นได้ข่าวว่าจะช่วยลดอาการเสมหะด้วยตรงนี้เป็นจุดไหนบ้างคะ
ค่ะก็ถ้าเป็นลดเสมหะจะใช้ในส่วนของเปลือกต้นของเขาเลย
ค่ะ
ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังจะมีรากของเขาที่ยังสามารถใช้ได้
ค่ะ
รากเนี่ยก็จะสามารถใช้ถ่ายเลือดได้ด้วยแล้วก็ขับของเสียต่างๆเนี่ยให้ออกจากร่างกายของเราอืม
วันนี้ขอบคุณน้องน้ามากๆเลยที่
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาร่วมพูดคุยกันนะคะในครั้งหน้ามุกจะพาคุณผู้ชมค่ะไปพบกับสมุนไพรอะไรต้องรอติดตามบางอย่างคุณอาจจะเคยเห็นผ่านๆแต่ไม่รู้สรรพคุณหรือบางอย่างนะคะเคยได้ยินชื่อเหมือนตัวนี้แหละแต่อาจจะไม่เคยเห็นบุ้งจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพบกับสมุนไพรดีๆอะไรต้องรอติดตามกับรายการ Chefปรุงยาทานอาหารให้เป็นยาค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
อมรินทร์ทีวี